วันนี้แจ็คทำกุ้งผัดสตอรสชาติอร่อยหอมกลิ่นกะปิวิธีทำง่ายๆสำหรับใครที่ชอบทานสตอเนี่ยไม่ควรพลาดเมนูนี้ทานกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยอร่อยมากพร้อมแล้วไปเริ่มทำกันได้เลยครับขั้นตอนแรกเตรียมกุ้งก่อนเลยครับแจ็คใช้เป็นกุ้งขาวน้ำหนัก350กรัมตัวใหญ่ๆเลยนะก็ให้เราเด็ดหัวแกะเปลือกผ่าหลังแล้วดึงเส้นดำออกล้างน้ำให้สะอาดนะครับเมนูนี้ใช้กุ้งสดๆเนี่ยอร่อยนะและหลังจากที่เตรียมกุ้งเสร็จแล้วมาโขลกพริกกระเทียมกันแจ็คใช้เป็นกระเทียมจีน7กลีบตามด้วยพริกแดงจินดาครับแจ็คใช้6เม็ดแล้วก็ใส่หอมแดงลงไปครับแจ็คใช้6หัวก็ประมาณ1กำมือนะครับใส่ลงไปแล้วก็โขลกให้เข้ากันขั้นตอนในการโขลกไม่ต้องละเอียดมากก็ได้หยาบๆแค่นี้ครับพอได้แบบนี้แล้วใส่กะปิลงไปนะสำหรับปริมาณของกะปิเนี่ยแจ็คใช้ครึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็โขลกคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกเล็กน้อยก็พอแล้วครับเมนูนี้หอมกลิ่นกะปิมากๆเพื่อนๆและถ้าใครชอบทานเผ็ดๆเนี่ยเพิ่มพริกลงไปนะแต่สำหรับแจ็ค6เม็ดพอแล้วครับทีนี้ก็ตั้งกระทะน้ำมันครับใส่น้ำมันลงไปไม่ต้องเยอะนะ ผัดพริกกระเทียมที่เราโขลกไว้เมื่อกี้ให้หอมใช้ไฟก็กลางๆนะครับไม่ต้องใช้ไฟแรงเราจะผัดพริกกระเทียมให้สุกหอมก่อนพอพริกกระเทียมสุกหอมดีแล้วเนี่ยใส่กุ้งตามลงไปครับแล้วผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันให้กุ้งโดนความร้อนขั้นตอนนี้ใช้ไฟกลางแล้วก็เริ่มปรุงรสได้เลยใส่ซอสหอยนางรมลงไปครึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายครับครึ่งช้อนโต๊ะน้ำปลาใส่นิดเดียวนะครับประมาณ1ช้อนชาปรุงรสแค่นี้ครับไม่ต้องปรุงเค็มมากเพราะว่าเราใส่กะปิลงไปแล้วนะขั้นตอนนี้เร่งไฟขึ้นมาเป็นไฟแรงได้เลยนะเพื่อนๆเราจะผัดไฟแรงไม่นานครับเพราะว่ากุ้งสุกง่ายและถ้าแห้งเกินไปเนี่ยเพื่อนๆเติมน้ำเปล่าลงไปประมาณ2ช้อนโต๊ะได้นะแล้วก็ใส่สตอลงไป100กรัมอันนี้แจ็คซื้อมาจากห้างแมคโครนะครับเป็นสตอแบบแกะเม็ดเรียบร้อยใครอยากทานก็ไปหาซื้อนะครับผัดคลุกเคล้าไฟแรงแป๊บเดียวอย่าใช้เวลานานนะแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับจัดเสิร์ฟลงจานได้เลยเป็นไงครับวิธีทำง่ายมากๆเลยใช่ไหมครับเพื่อนๆเป็นกับข้าวที่อร่อยมากเลยนะทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับทานกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยอร่อยมากวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ